ยี่สิบ อนิเมะเบาสมองที่อยากให้คุณหามาดูมากที่สุดปีใหม่นี้ถ้ายังไม่มีอนิเมะจะดู เราขอแนะนำอนิเมะดูสบายๆ ไม่ต้องคิดเยอะปล่อยสมองว่างๆ รับรองว่าบันเทิงแน่นอน จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking dot net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า สองพันสิบ โหวตจะมีเรื่องที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ เคโรโรขบวนการอบอบป่วนโลก หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบเก้า โรงเรียนป่วนนักเรียนเป๋อ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบแปด ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซี หกสิบสองจุดสาม คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โพล่าแบร์คาเฟ่ หกสิบสองจุดสาม คะแนน อันดับ สิบหก ซาซาเอะซัง หกสิบสองจุดหก คะแนน อันดับ สิบห้า ยายโง่บริสุทธิ์ หกสิบสามจุดสาม คะแนน อันดับ สิบสี่ น้องเมดมังกรของคุณโคบายาชิ หกสิบสามจุดสี่ คะแนน อันดับ สิบสาม ปิ้งรักสาวนักเสิร์ฟ หกสิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบสอง โชเนนอาชิเบะ หกสิบสี่จุดสอง คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เพื่อนหนูเป็นนักฆ่า หกสิบห้าจุดแปด คะแนน อันดับ สิบ ขับบ้าฮาตอง หกสิบหก คะแนน อันดับ เก้า รับน้องต่ายสักแก้วไหมคะ หกสิบเจ็ดจุดห้า คะแนน อันดับ แปด ชินจังจอมแก่น หกสิบเก้าจุดเก้า คะแนน อันดับ เจ็ด วันวันของพวกผมก็งี้แหละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนน อันดับ หก อาตาชินจิครอบครัวตัวป่วน เจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับ ห้า น้องสาวสุดติ่งอูมารุจัง เจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับ สี่ แคมป์สบายสไตล์สาวๆ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สาม เคอง เจ็ดสิบหกจุดเก้า คะแนน อันดับ สอง สาวสายหัวใจบ้านทุ่ง เจ็ดสิบแปดจุดแปด คะแนน และอันดับ หนึ่ง คือสามัญขยันรั่ว แปดสิบจุดแปด คะแนน